ต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนแรมสู่ Atlantis เนี่ยก็ยังไม่มีpackaging ไหนเลยนะครับที่ทำให้รู้สึกฟินเนาะเมาส์ตัวนี้เนี่ยทำให้ผมรู้สึกทำให้ผมผมมาไงวะเมาส์ตัวนี้เนี่ยทำให้ผมรู้สึกแบบนั้นนะครับนี่คือ Beast X Wireless จาก WLmouse เนาะ aesthetic ตัวกล่องกับตัวเมาส์เนี่ยคือดีต่อสายตาดีต่อจิตใจมากๆนะครับซึ่งในกล่องนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสาย ยู เอส บี Type A to Type C ยาวประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับมี grip tape มาให้มีฟีดหลากหลายชนิดมากๆนะครับมีคู่มือมาให้แล้วก็ ก้อนอะไร อ๋อ นี่คือตัวส่งสัญญาณพันเฮิร์ตซ์สี่พันเฮิร์ตซ์นะครับ และสุดท้ายก็คือตัวเมาส์นั่นเองนะครับ ไปต่อในส่วนของ สิบ ปัจจัยกันเลยนะครับ ว่าเมาส์ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะ ข้อแรกมีสายหรือว่าไร้สายแน่นอนเมาส์ตัวนี้ไร้สายรองรับ สี่พัน เฮิร์ตซ์เนาะ แต่ถ้าจะเสียบสายเล่นสายเขาก็ไม่ได้งอหัวมาให้นะครับ ไม่ได้อ่อนนุ่มอะไรมากมาย แต่ก็สามารถเสียบใช้งานได้เนาะ และสุดท้ายก็ใช้แบบ wireless อยู่ดีนะครับ ข้อนี้ก็ให้คะแนนไป ถัดมาเรื่องของรูปทรง ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ได้เห็นทรงของ Beast X เนี่ยน่าจะคิดถึงเมาส์ตัวหนึ่งทันทีนะครับ หรืออาจจะหลายตัวนะ เมาส์ตัวนั้นก็น่าจะเป็น finalmouse Starlight สิบสอง Size M หรือเปล่า หรือว่าถ้าปัจจุบันอาจจะเป็น Ultralight X Lion หรือเปล่า หรืออ่าเป็น Razer Viper Mini Signature Edition หรือเปล่า หรือหรือหรือเปล่า ไม่รู้ และเอาจริง ๆ ปัจจุบันก็มีเมาส์ทรงประมาณนี้เยอะมากๆเลยนะ อาจจะไม่ได้เป๊ะซึ่งกันและกันหรอกแต่ก็ประมาณนี้แหละถูกไหมซึ่งไอ้ทรงประมาณนี้ที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นทรงที่แบบมีความโค้งเว้าปาดไปข้างหน้าประมาณหนึ่งนะครับโค้งเว้าไม่ได้มากมายอะไรเนาะความสูงก็ไม่ได้มากนะครับสูงบริเวณกลางๆหน้าต่ำจิกๆหน่อย ซึ่งผมเนี่ยมือไซส์สิบแปดสิบขนาดเล็กๆกลางๆเนาะจับแบบ claw grip เนี่ยบอกได้เลยว่ามันมือมาก และแม้ว่า Beast X จะไม่ใช่เมาส์ที่มี hump สูงเนี่ยแต่นี่ก็เป็นเมาส์ทรงหนึ่งที่ผมชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นหัวข้อนี้ก็ต้องให้คะแนนเขาไปถัดมาเรื่องของผิววัสดุแล้วก็สี Beast X เนี่ยปัจจุบันมีทั้งหมด เจ็ด สีนะครับจะมีสีแดง สีดำสีม่วง สีดำทอง สีดำน้ำเงินอุ้ยอันนี้แม่งสวยปะแล้วก็สีชมพูฟ้านะครับแล้วก็สีที่ผมได้รับมานี่คือสีเทาเนาะโครงสร้างของตัวเมาส์เนี่ยแม้ว่าจะมีการเจาะรูแบบพรุนพรุนมากๆนะครับพรุนจนนึกถึงยี่ห้อยี่ห้อเลยนะแต่โดยรวมเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะครับการจับการรั้งนิ้วโป้งนิ้วนางด้านข้างเนี่ยแรกๆอาจจะรู้สึกแบบเหมือนจะเดินตกท่อเออแต่พอเริ่มชินก็โอเคมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวผิวเนี่ยเนื่องจากตัวเมาส์ใช้วัสดุเป็น magnesium alloy เนาะเหมือนยี่ห้ออะไรเหมือนยี่ห้ออะไรวะมันก็จะมีความกึ่งกึ่งไม่ด้านไม่เงานะครับส่วนตัวใช้แล้วเนี่ยรู้สึกหนึบนิ้วประมาณหนึ่งเลยนะครับและด้วยความที่ด้านข้างมันเป็นร่องเนาะการจับเมาส์แบบผมเนี่ยผมรู้สึกว่าสำหรับเมาส์ตัวนี้นะผมไม่ต้องการ grip tape ใดๆเลยนะครับแต่ถ้าใครต้องการเขาก็มี grip tape มาให้เนาะซึ่งเท่าที่ดู grip tape ก็ดูดีด้วยนะครับข้อนี้ก็ให้คะแนนไปอีกถัดมาข้อที่ สี่ เรื่องของน้ำหนัก Beast X หนักอยู่ที่ราวๆสามสิบเก้าถึงสี่สิบ กรัมนะครับถือว่าเบามากๆเนาะถ้าใครชอบเมาส์เบาอ่ะคือแบบรักตายเลยตัวนี้นะครับข้อนี้ก็ให้คะแนนไปข้อที่ ห้า เรื่องของตำแหน่งปุ่มนะครับมือไซส์สิบแปดสิบจับแบบ claw grip เนี่ยบอกได้เลยว่าส่วนตัวนะย้ำว่าส่วนตัวเลยนะชอบทุกมิติเลยนะครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง คลิกซ้ายคลิกขวามีการเว้ามารับนิ้วคล้ายๆกับ Final Mouse เลย เอ็ม สาม หรือว่า Scroll Mouse เนี่ยมีความสูงมากกว่า Final Mouse นะครับแล้วก็ ถ้าดูไม่ผิดเนี่ยมันจะถอยมาข้างหลังมากกว่า Finalmouse ด้วย ซึ่งผมก็ชอบ scroll เมาส์ที่เบิ่มๆแล้วก็ถอยมาท้ายอยู่แล้วด้วยนะและที่สำคัญคือไม่เบี้ยวเหมือน Finalmouse นะครับ เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า เนี่ยก็อยู่ค่อนข้างจะต่ำเนาะถ้าเทียบกับ Finalmouse เนี่ยเวลาวางนิ้วโป้งนะครับผมรู้สึกว่ามันแตะง่ายกว่า Finalmouse เนาะมันเอียงนิ้วไปนิดนึงก็ปาดโดนแล้วแต่ตัวปุ่มเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้นูนอะไรมากมายนะครับและที่เหลือเนี่ยก็คือสวิตช์เปิดปิดเนาะซึ่งจะอยู่ที่ข้างล่างเมาส์และที่สำคัญมีรูปบอกด้วยนะครับว่าสับไปทางไหนคือเปิดสับไปทางไหนคือปิดโดยรวมคือดีมาก clean มากชอบมากนะครับส่วนตัวข้อนี้ก็ให้คะแนนไปอีกถัดมาข้อที่ หก เรื่องของ feet นะครับข้อนี้ก็มีความพิเศษอีกเพราะเมาส์ตัวนี้เนี่ยแถม feet มาให้เยอะมากนะครับเหมือนแจกสต็อก feet เดิมๆที่เขาติดกับเมาส์มาเนี่ยจะเป็น feet แบบ dot เนาะผมใช้งานวันแรกเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ smooth นะครับ feet แม่งคือฝืดมากแต่ดูไปดูมาเนี่ยอ๋อผมยังไม่ได้แกะซีลพลาสติกตัว feet ออกก็ก็ว่าทำไมฝืดๆเนาะ feet แบรนด์นี้เนี่ยมีซีลเกือบทุกอันเลยนะครับลองเอานิ้วลูบๆแงะๆดูก่อนเนาะถ้ามีก็แกะออกก่อนแล้วค่อยเอาไปใช้นะครับอย่ารีบแบบผมนะซึ่งหลังจากแกะซีลออกแล้วเนี่ยโอ้มันก็ smooth มากขึ้นประมาณนึงนะแต่ส่วนตัวผมก็ไม่ชอบ feet dot อยู่แล้วนะก็แกะออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นเนาะซึ่งเขามีแถมมาให้เยอะมากๆนะครับเป็น พี ที เอฟ อี สี่มุมหรือจะเป็น พี ที เอฟ อี สองชิ้นใหญ่หรือว่าจะเป็น glass feet สี่มุมหรือจะเป็น glass feet สองชิ้นใหญ่คือมีให้หมดอิสระเหลือเกินซึ่งผมมาจบที่ พี ที เอฟ อี สี่มุมเนาะการใช้งานก็ถือว่า smooth ดีนะครับ feet งานดีเลยเท่าที่ใช้เนี่ยคราบเทปคราบกาวมันก็ไม่มีหลุดเลอะเทอะลามปามออกมาข้างนอกด้วยเนาะข้อนี้ก็ให้คะแนนไปอีกถัดมาข้อที่เจ็ดเรื่องของ sensor เมาส์ตัวนี้แน่นอนนะครับ พี เอ ดับเบิลยู สามสามเก้าห้าเนาะ sensor ตัวท็อปของเมาส์ wireless ปัจจุบันและมือไซส์สิบแปดสิบจับแบบ claw grip เนี่ยระยะ sensor มาถึงข้อมืออยู่ราว สิบจุดสอง เซนติเมตรก็ถือว่าจริงๆเป็นค่าปกติของเมาส์รูปทรงประมาณนี้อยู่แล้วนะแล้วก็เป็นค่าที่อยู่ในโซนที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับข้อนี้ก็ให้คะแนนแม่งไปอีกถัดมาเรื่องของสวิตช์และการคลิก เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เขาเลือกใช้เป็น Omron Optical Switch นะครับดีมากเป็น Optical ส่วน Encoder เลือกใช้เป็น ที ที ซี Go นะก็จะแข็งประมาณหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้แข็งเท่า G Pro นะเท่าที่ test โดยรวมข้อนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับใช้งานโดยรวมก็ค่อนข้างชอบเนาะข้อนี้ก็ให้คะแนนเขาไปอีกถัดมาข้อที่เก้าเรื่องของ tech อ่าเรื่องนี้เนี่ยแหละคือถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยไอ้เมาส์ตัวนี้เนี่ยคุณต้องลงซอฟต์แวร์เพราะว่าตัวเมาส์เองอ่ะน่าจะปรับอะไรไม่ได้เลยนะครับนอกจากเปิดปิดซึ่งซอฟต์แวร์เนี่ยก็เรียกได้ว่าเน้นใช้งานเนาะหน้าตาไม่ได้สละสลวยอะไรเลยนะครับตัวโปรแกรมเนี่ยก็สามารถที่จะเซตปุ่มเซตโปรไฟล์ ดี พี ไอ แอล โอ ดี Motion Sync Polling Rate Slam Click Prevention ไม่รู้คืออะไรนะแล้วก็ที่สำคัญเลยสำหรับ wlmouse นะครับนั่นคือคุณสามารถเซตหน้าจอของตัว receiver ได้ก็คืออีลูกบาศก์นี่แหละอีตัวส่งสัญญาณ พัน เฮิร์ตซ์ สี่พัน เฮิร์ตซ์ไอตัวนี้แหละนะครับจากเดิมๆเนี่ยหน้าจอของมันจะแจ้งพวก ดี พี ไอ polling rate เปอร์เซ็นต์แบตเวลาเนาะคุณสามารถจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นรูปภาพได้นะครับหรือให้กลายเป็น .gif ก็ได้ซึ่งไอ้ .gif เนี่ยการอัปโหลดเข้าไปในไอ cube นี้เนี่ยแม่งนานมากนะครับผมขอเตือนไว้ก่อนเลยนะคุณต้องว่างมากนะแต่ก็ถือว่าเป็นสีสันแบบหนึ่งนะก็เจ๋งดีแล้วก็ไอร่องของ cube เนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนสีได้นะก็สามารถเซตในโปรแกรมได้เลยนะครับในส่วนของแบตเตอรี่ Beast X เนี่ยให้มาแค่สามร้อยมิลลิแอมป์นะคือน้อยมากๆนะครับใช้งานผ่าน polling rate สี่พัน เฮิร์ตซ์เนี่ยอยู่ได้ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าใครใช้เจ้าตัวนี้เลิกเล่นปุ๊บเสียบชาร์จเลยแต่จริงๆอ่ะมันชาร์จไม่นานหรอกนะครับแล้วก็รอบๆรูพอร์ตชาร์จกับตัวใส่ชาร์จเนี่ยก็ไซส์กลางๆเนาะสามารถเอาสายแบรนด์อื่นมาเสียบทดแทนได้นะครับไม่มีปัญหาเนาะอันนี้ก็ดีนะครับสำหรับข้อนี้มีส่วนที่ชอบแล้วก็มีส่วนที่ไม่ชอบนะครับก็ขอกลางๆไปแล้วกันสุดท้ายนั่นคือเรื่องของราคานะครับ wlmouse Beast X ค่าตัวอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับสีธรรมดาเนาะแต่ถ้าเป็นสองสีจะอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็คือบวกอีกสามร้อยบาทนั่นแหละราคาเนี่ยสำหรับตัวผมถือว่าแรงมากนะถ้าเทียบกับแบรนด์ที่เหมือนแบบออกใหม่เรียกกันได้ไหมคือราคามันมาตุ้มแบบเหมือนตัวท็อปแบรนด์ใหญ่เลยแต่ถ้าดูสิ่งที่ได้มาเนี่ย
อ่ะวัสดุเป็น magnesium alloy เนาะเบามาก
ทรงเมาส์แบบ finalmouse ที่ผมเรียกได้ว่าเป็นทรง safe safe
ๆเข้ากับคนได้ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับโดยเฉพาะคนที่มือไซส์เล็กไซส์กลางอะนะ
ฟีทที่มีให้เลือกจำนวนมากแล้วก็คุณภาพโดยรวมของตัวเมาส์เนี่ยถือว่ามันสมเหตุสมผลกับราคามากๆเลยนะยิ่งถ้าต้องเอามาเปรียบเทียบกับตัวที่ต้องชนกันตรงๆอย่าง finalmouse Starlight สิบสอง Size M หรือ Ultralight X Lion หรือ Razer Viper Mini Signature Edition ผมว่า Beast X คุ้มค่าราคามากๆเลยวงเล็บว่าถ้าไม่นับเรื่องความรู้สึกอะนะว่าแบบ เอ๊เขาได้ inspiration มาจากไหนกันนะหลอกใครมาบ้างนะเอาข้อดีของคนนู้นคนนี้มาย้ำบ้างนะก็แล้วแต่คนคิดนะครับ
บางทีเรื่องแบบนี้มันเส้นบางๆนะครับก็พูดยาก
แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าถ้าเมาส์ตัวนี้ตรงกับความต้องการของคุณมากๆในเรื่องของรูปทรง
หรือว่าอยากจะลองจับเมาส์ที่มี texture แบบ magnesium alloy อะไรแบบนี้
เมาส์ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่คุ้มค่าราคามากๆเนี่ยแล้วก็เป็นเมาส์ที่ภาพรวมของมันเนี่ยผมว่า solid มากๆตัวหนึ่งเลยนะครับโอเคประมาณนี้เนาะ bias เกินไปป่าวะคิดเนี่ยไม่หรอกเนาะถ้าใครสนใจเจ้าตัว wlmouse Beats X นะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ Mouse Innovation เนาะหรือว่าร้าน Shopee ของ Mouse Innovation ก็ได้เช่นกันนะครับสีเขาอาจจะไม่ได้มีครบเหมือนตัว Official นะครับก็ลองดูเนาะลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใน description ทุกอย่างเลยนะครับโอเคทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้แหละนะครับไปละหวังว่าจะได้เจอกันใหม่ครับ Enjoy your time ครับทุกคน Bye.